อะไร มึงเสือกมาห้ามกู
คุณพระไม่มีสิทธิ์ตีมัน คุณพระไม่มีสิทธิ์ตีมัน
ทำไมกูตีมันไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ
ก็เพราะคุณพระไม่ใช่พ่อมันไง คุณพระไม่ใช่พ่อมัน คุณพระอย่าลืมสิ ผมนี่เป็นคนเลี้ยงมันมาผมเป็นพ่อมัน ใครใบจะโดนตี ทุกคนในที่นี้ไม่มีสิทธิ์ ผมไม่เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ตีมันได้อะ
มึงเป็นพ่อมันใช่ไหม มึงตีมันได้คนเดียวใช่ไหม มึงตีมันต่อหน้าทุกคน สั่งสอนมันให้มันหลาบจำ ตีมันดิ
เป็นไง บอกมึงแล้วใช่ไหม กูเตือนมึงกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาที่นี่ มึงเคยฟังกูบ้างไหม เจ็บไหมลูก เจ็บใช่ไหม กูเป็นพ่อมึงอะกูเจ็บมากมึงเป็นร้อยเท่า มันไม่มีพ่อคนไหนหรอก ที่จะเห็นลูกคนอื่นโดนตีต่อหน้าต่อตาน่ะ มึงทนได้เหรอวะ กูคนหนึ่งที่ทนไม่ได้ มึงอะไอ้ทาส มึงเห็นไหม มีใครยินดีกับมึงบ้างมึงเห็นไหมมีแต่จะซ้ำมึงอะ ยามผีก็ใช้ ยามป่วยไข้ไม่เคยรักษาแต่นี่จะฆ่ามึงอีก ไม่เลย เจ็บมากไม่รู้ เออ กูก็เจ็บ แต่กูจะยอมเจ็บวันนี้เป็นวันสุดท้าย อย่าอยู่เลยลูก อยู่ไปก็จะพาให้พี่น้องเขาฆ่ากัน เพราะมึงเนี่ยมันตัวปัญหา เคยชีวิตนี่กับกูเถอะ มึงอย่ามีชีวิตอยู่ต่อไปนะ
น้อย
ปล่อยมันยังไงอ่ะ
เออ อย่าฆ่ามัน
เอาหญิงน้อยออกมาเดี๋ยวนี้เลย มานี่ เฮ้ยโอ้โห ตายแล้ว นี่เล่นละครเรื่องอะไรกันจ๊ะ คนนู้นตีอุ้ยคนนู้นตีตีตีอุ้ยคนนี้ห้ามห้ามห้ามอุ้ยเดี๋ยวจะฆ่ากันอุ้ยคนนู้นเข้ามาห้าม หวาดเสียวเยี่ยวจะแตก ยังไง คุณพี่ เรื่องแค่นี้คุณพี่จัดการไม่ได้เหรอคะ จะทำอะไร นึกถึงลูกบ้าง จะฆ่ากันตาย เพราะตัวซวย ถึงเวลาแล้วค่ะ อีฉันทนมายี่สิบปีแล้ว วันนี้จะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ตัวเท่ากูรู้เท่ากัน คุณพี่เลือก แล้วก็ต้องตัดสินใจ ถ้าคุณพี่ ยังเห็นความสำคัญของเมีย ของลูก คุณพี่ก็คิดเอา ว่าระหว่างไอ้ใบกับครอบครัว คุณพี่จะเลือกใคร
คุณหญิง ได้ คุณหญิงยื่นคำขาดแบบนี้ ได้ ฉันต้องเลือกใช่ไหม ไอ้ใบ เป็นไงลูก เจ็บไหม มึงโกรธปู่ไหมลูก กูไม่เคยตีมึงขนาดนี้ สั่งสอนมึง ให้มึงจำเอาไว้ ทำไมมึงดื้อรั้นแบบนี้ลูก มึงสิ้นแม่ไปคนแล้ว ไอ้ใบ รักปู่ไหมลูก มึงทนเจ็บได้ไหม มึงทนมาทั้งชีวิตแล้ว แต่ปู่ทนไม่ได้ ไปตายเอาดาบหน้านะลูกนะ ถ้าไม่ตายจากกัน เราทั้งสองคงได้พบกันอีก ที่นี่เขาไม่ต้อนรับมึงสองคนพ่อลูกแล้ว ไอ้โจ๊ก ขืนลูกมึงอยู่ไป ก็จะมาตายที่นี่เปล่าๆ มึงฟังคำสั่งกูให้ดี กูจำเป็นต้องทำกับมึง ไปเก็บข้าวของ ที่กระท่อมท้ายสวน
ไม่ได้
ออกจากบ้านของกูไป
ไม่เป็นไร
มึงจำไว้เด้อ ตะวันตกดิน ถ้ากูยังเห็นมึงสองตัวอยู่ในบ้านกูแล้วก็ กูคุณพระเนี่ย ฆ่ามึงสองตัวแน่ไป
ไปลูก สบายใจด้วยนะลูกนะ อย่ากลับมาให้กูเห็นหน้าอีกนะ
เดี๋ยวคืนนี้นอนพักกันใต้ต้นไม้นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยพอได้ข่าวว่าวัดบางพลีเนี่ยเขามีงานโยนบัวรับบัวกัน เดี๋ยว ไปที่วัดลูกไปหาข้าวกินที่วัดไปขอหลวงพ่อเขา ทนหิวไปคืนนะลูกนะ นอนลูก
คืนนี้สองพ่อลูกต้องทนหิวไปก่อน นอนพักอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่แห่งนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพ ดวงวิญญาณของเนิ่น ผู้เป็นแม่ของเจ้าใบ ถึงแม้ว่านางจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นห่วงลูกชาย
ใบ ใบเอ้ย ใบลูก ใบลูกแม่ ใบเอ้ย ใบลูกแม่
เออ
ใบเอ้ย
เฮ้ย เออ
ใบ
เฮ้ย
ลูก
เฮ้ยเฮ้ย
ใบ
ไม่เอา เออ
อย่ากลัวแม่เลยนะลูกนะ
เออ เออ
แม่เองลูก
ไม่เอาไม่เอา
ใบเอ้ย แม่เองลูก
เออ
แม่เนิร์ดเองลูก มาหาแม่สิลูก
เออ
แม่เนิร์ดเองใบ
เออ
แม่เป็นแม่ของลูก ไม่ต้องกลัวนะใบนะ
เออ
มาหาแม่สิลูก ใบ
เออ เออ
ลูกเหนื่อยไหมลูก ลูกต้องมาตกระกำลำบาก เพราะการกระทำของแม่ ผลกรรมที่แม่ทำ ต้องไปตกอยู่กับลูก ใบฟังแม่นะลูกนะ ถ้าลูกอยากจะหายจากการเป็นใบ้ หากแม้นว่าวันใด พ่อของลูกถอนคำสาบาน วันนั้น ลูกจะหายจากการเป็นใบ้นะลูก
เออ เออ
ถ้าวันใดพ่อของลูก เขาถอนคำสาบาน วันนั้น ลูกจะหายจากการเป็นใบ้นะลูก จำคำแม่ไว้นะลูกนะ จำคำแม่ไว้นะใบ
ท่านผู้ชมที่เคารพ ดวงวิญญาณของเนิน ค่อยๆเรือนหาย